ครับวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ ข้างวัดสุทธิ เป็นตลาดนัดเปิดใหม่ อยู่ที่ถนนเจริญกรุงซอย 67 เดี๋ยวเราจะมาดูการทำขนมถังแตกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาร่วม กับตลาดนัดของเราชื่อ เป็นขนมถังทองนะครับ ชื่อขนมโบราณสูตร ลุงคุณลุงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหยอดขนมกันเลย อันนี้ก็ กำลังหยอดขนมถังทองอยู่นะครับ เป็นเตาขนมถังทองถังเล็กทั้งหมด 6 เตา นะครับ เป็นสูตรแป้งหมักตอนนี้กำลังหยอดขนมอยู่นะครับ แผ่นเล็กน่ารักกันน่ารับประทานเลย หลังจากหยอดเสร็จก็จะปิดฝาไว้รอให้ขนมสุก อันนี้ปิดฝาอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือขนมที่สุกแล้วในถุงพลาสติกก็เป็นที่ใส่ไส้เรียบร้อยแล้วเราไปดูไส้กันนะครับ มีทั้งหมดกี่ไส้นะครับคุณไส้อะไรบ้างครับ
มะพร้าวข้าวโพดฝอยทองไส้เค็ม
มีทั้งหมด4ไส้นะครับ มีมะพร้าวฝอยทอง
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ไส้เค็ม
ไส้เค็มตอนนี้กำลังใส่ถุงไว้รอลูกค้านะครับ การขายขนมของคุณลุงก็จะขายตามป้ายนี้เลยนะครับ ขนมถังทองนะครับ ชิ้นเดียว 12 บาท ถ้าใส่กล่อง 3 ชิ้นนะครับคะได้นะครับ ทั้งหมด 30 บาทกล่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ถุงไว้รอลูกค้า สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ มา ชมตลาดแห่งนี้ได้ คุณลุงตลาดแห่งนี้ขายวันไหนบ้างนะ
วันอังคารกับวันเสาร์
สำหรับขนมถังทองของคุณลุงนะครับ จะมาขายวันอังคารกับวันเสาร์แต่ว่าตลาดแห่งนี้จะเปิดวันอังคาร วันพฤหัสวันเสาร์นะครับ อันนี้เราจะมาดูหน้าขนมถังทองนะครับ สวยมากเลยนะครับ หน้าขนมฟู สวยเลยนะครับ ขนมแบบนี้ ดูนะครับ ดูหน้าขนมนะครับน่ารับประทานมาก นะครับ ขนมสวยๆเป็นสูตรแป้งหมัก ท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตลาด ข้างวัดสุทธิเจริญกรุง 67 ก็สามารถจะมาอุดหนุนคุณขนมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้จะเปิดวันอังคาร วันพฤหัสวันเสาร์นะครับ ก็มา ซื้อหากันได้นะครับ มีหลายร้านนะครับที่ขายอยู่ในตลาดแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอื่นกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ